เมื่อแม่อยากกินซูชิ รออะไรคะ จัดสิคะ ซึ่งถ้าเราจะทานที่ร้านอาหารนะคะ จะต้องขับรถไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ ในเมื่อเรามีอุปกรณ์ครบทุกอย่างแม่ก็จัดเลยค่ะ ไม่ต้องไปถึงร้านอาหาร อยากใส่ไส้อะไรใส่ลงไปค่ะ เรามีอุปกรณ์ครบเรียบร้อยค่ะวันนี้ เราก็มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างก็จัดเลยค่ะ วันนี้ทานกันทั้งครอบครัวไปเลย การทำซูชิเองไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ค่ะ อาจจะไม่สวยเท่าร้านนะคะ แต่ว่าความอร่อยนี้ยืนหนึ่งเลย ไส้ที่แม่จัดวันนี้นะคะ ก็มีแตงกวานะคะ มีไข่ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนและก็ปูอัดค่ะ แม่ก็จัดคำใหญ่ๆฉ่ำๆไปเลย วิธีทำก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ อย่างที่บอกว่าที่นี่ไม่มีตลาดนัดคลองถม ไม่มีร้านอาหารใด ๆ ที่ใกล้เราที่จะหาซื้อหาทานได้ง่าย ๆนะคะ อยากกินเมนูอะไรต้องลงมือทำเองค่ะ แต่ว่าถ้าขี้เกียจทำก็ไปร้านเหมือนเดิม แต่วันนี้แม่ขยันจัดเองค่ะ เมนูซูชิง่ายๆ by แม่ตั๊กกี้สวีเดนค่ะ ซูชิก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่บ้านเราชอบทานนะคะ นอกจากอาหารไทยแล้วก็ชอบซูชินี่แหละค่ะ ส่วนพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์เราทานเป็นบางครั้งทานเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วน ที่ชอบไปทานซูชิที่ร้านเพราะว่ามีน้ำซุปค่ะ แต่ว่าที่บ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่แพ้ที่ร้านเลยค่ะ การทำอาหารที่บ้านนะคะ บางครั้งแม่ก็ทำบางครั้งป๊าป๊าก็เป็นคนทำค่ะ เปลี่ยนกันทำแล้วแต่วันค่ะ ถ้ามาม่าเป็นคนทำกับข้าวป๊าป๊าก็จะล้างถ้วย กินเสร็จแล้วก็จะเก็บช่วยกันนะคะ ฝรั่งบ้านนี้น่ารักมาก อันนี้ก็หน้าตาอาหารเย็นของเราค่ะ ง่ายๆ สบายๆ มาทานด้วยกันค่ะ
แซ่บบ่ แซ่บป่ะจ้า มาหน่อยเอ้ยเจมินแซ่บบ่
แซ่บจ้า แซ่บจ้า แซ่บจ้า
ป๊าป๊าแซ่บบ่
แซ่บ
วันนี้เรากินซูชิมาม่าทำเองค่ะ เนี่ยเหมือนร้านเลยมีน้ำซุปด้วย
Pappa, jag gillar kläder.
Mm.
อืม อืม
Fresh i näsan.
ป๊าป๊าใส่นั้นเยอะ
Spicy.
วาซาบิละอะไร จะเรียนหัวเราะเลย อืม
อาหารวันนี้อร่อยสมใจแม่มาก